อยากสร้างซีวีแบบนี้เราจะต้องเห็ดอย่างไดเมื้อนี้เราจะมาแนะนําการสร้างซีวีตั้งแต่เบื้องต้นไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเขาสิเหดแนวไดมาเบิงกันมาเริ่มต้นสร้างกันเลยเนาะโดยทําอิดเลยเราจะแบ่งเอกสารของเขาออกเป็น2ส่วนก่อนส่วนทําอิดแมนเขาจะไปที่เมนู insert แล้วก็เลือกที่ shape เลือกที่กองสี่เหลี่ยมตัวนี้จากนั้นแล้วเขาก็แต้มรูปกลองสี่เหลี่ยมออกมาเมื่อแต้มสําเร็จแล้วเขาก็ไปที่เมนู format แลวเลือกที่ shape fill แล้วเลือกเอาสีที่มันอ่อนๆลงแดงนิดหนึ่งนาะแล้วก็สำหรับ shape outline แม่เราจะเลือกเป็น no outline ต่อไปก็จะเป็นหูของเราเนาะเขาก็เลือกที่ insert แล้วก็ shape แล้วก็เลือกหูวงมน,นี้แล้วก็แต้มหูวงมนออกมาถ้าใครอยากให้มันมนเขาก,ก็กดที่ปุ่ม shift ค้างไว้เราก็จะได้หูวงมนตัวนี้ออกมาแล้วจะได้เราสามารถเอาหูเขาใส่ได้นะโดยการไปที่เมนู format คือเก่านะแล้วก็เลือกที่ shape fill จากนั้นก็เลือกที่ Picture เลือกเป็น from a file เลือกเอารูปที่เราต้องการกดปุ่ม insert มื่อหูเข้ามาแล้วมันจะเบียเบ้ยวๆอย่างนี้นิดนึงนะเราก็สามารถปรับได้ตามใจเราเนาะโดยการไปที่คลิกขวานะที่หูปของเราแล้วเลือกที่ format shape จากนั้นแล้วเราก็เลือกทีโหมดของ Picture นี้นะหลังจากนั้นแล้วเราก็สามารถมาที่โหมดของ crop นะสามารถปรับแกน x แกน y ต่างๆของเราได้ตามใจ แบบใดเขาก็เลือกได้เนาะเมื่อเขาปรับสําเร็จแล้วเขาก็สามารถเลือกได้ประมาณนี้นะนีมันสวยงามตามความต้องการขอขอบใจรูปภาพจาก Shutterstock ต,ตอ็ตอกเนาะตัวนี้โบเมนหูเฮานะต่อไปเขาก็จะเป็นการพิมพ์ซื้อและน้ำสกุลของเขาทางด้านนี้นะ,ะโดยวิธีพิมพ์นี่แม่เขาจะใส่ Text Box เข้ามาวางก่อนเนาะเขาก็ไปที่ Insert Shape แล้วก็ใส่ Text Box ตัวนี้เขาจะแต้มเท x t b o บกกลวมเอากองทั้งหมดเลยเนาะกลวมเอา นาเจียของเขาทั้งหมดในโซนนี้เขาสามารถขยา,ายออกมาได้ขยา,ายออกมาได้เรื่อยๆนะจนมันจำเจียด้านลุมของเขานี่นะนด้วยนะอ่าเทคบล็อกนี่มันจะมีเส้นขอบสีดำะะาส้นั้นเขาเออเส้นขอบสีดำออกกอนโดยไปที่เมนูฟอร์แมตและเลือกทีเชฟเอาไลน์ shape และเลือกทีโน่เอาไลน์เส้นขอบสีดำก็จะหายไปแล้วจากนั้น,นเขาก็จะตั้งสื่อนามสกุลของเราเนะโดยกันไปที่เมนูโฮมแล้วก็เลือกที สไตล์ของเฮานี่เนาะบอนี่สไตล์นี่กดที่ลูกศรน,น้อยๆนี่อ่ามันจะมีสไตล์ตัวนี้เขาได้ใช้เขาปิดไปได้นี่ปิดออกไปสําหรับซื้อแลน้ำสกุลของเขาเขาจะเฮดฟอร์มเป็นภาษาลาวเนาะในนี่สมุนทั้งสั้นเลาก็เลือกที่เพจลาดโอที OT, หรือว่าใช้เสตาหรือฟอนต์อื่นๆก็ได้ที่เราต้องการขนาดฟอนต์ในนี้บอนซื้อน้ำสกุลขอเป็น36ก็แล้วกันเป็นโตเข้มนะในนี้ฟอร์แมตท,ที่เราจะใช้ก็คือฟอร์แมต ไทโต้เนาะแล้วเาก็จะทําการคลิกขวาทีไทโต้ title นี้แล้วเลือกทีอัปเดตนะทํานั้นมันก็จะอัปเดตตัวนี้ให้เราเรียบร้อยล,ว,ลวเัาก็พิมพ์สื่อนมสกุลเข้าไปสมมุติว่านางหยังเท้าหยังเขาก็เลือกเข้าไปเนาะสื่อนมสกุลของเขาสมมุติว่านาะงสมศรีจันร์สว่า,นะวา,นะา,วางนะถ้าหากว่าต่ําซื่อนมสกุลผู้ใดเขาก็ขอโทษขออภัยน้ำเนาะอันนี้เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างสื่อเนาะเอนเตอร์ลงมาเนาะต่อไปเขาจะทําการพิมพ์ ตำแหน่งหรือหน้าเวียกที่เขาจะสมัครเฮนะ็ดเนาะก็คือเป็นตัวตำแหน่งของเขานั้นในนี้เขาจะใส่ฟอนต์ขนาดฟอนต์เพซิลลาดเนาะแล้วเลือกฟอนต์ขนาดที่ประมาณ14ก็แล้วกันนะฟอนต์ขนาด14เป็นตัวเข้มเขาจะก16ซะเนาะเป็น16 18ซะเนาะเออ18เป็นตัวเข้มเนาะเขาจะใส่โหมดเป็นซับไตเติลเขาก็คลิกขวาที่ซับไตเติลแล้วก็เลือกที่อัปเดตซับไตเติลบัดนี้เรียบร้อยแล้วนะ พิมพ์ตำแหน่งเข้าไปสมมติว่าเป็นนักการตลาดและฝ่ายขายโอเคสมมุติสมมตุมมติแล้วเนาะก็คือตัวซื้อแล้วก็ตำแหน่งเนาะซื้อนามสก,กุลตำแหน่งที่เขาสมัครนะต่อไปเฮาจะพิมพ์ประสบการณ์การเท็ดเวียดที่ผ่านมาของเฮานะเนาะเฮาก็เลือกเป็นหมวดของฟอนต์คือเก่าเนาะฟอนต์คือเก่าที่เพชรสลดัดเลือกที่ขนาดสมมุติในนี้เอาเป็น18ซนะเนาะอ่าะเป็นตัวเข้มแล้วก็ขีดกล้องซึ่งในงนี้ขีดกล้องอาจารย์อยากได้เป็นแบบ คิกล้องเข,เข้มๆนะหมวดที่เขาจะใส่เป็นหมวด heading หนะึ่งคลิกขวาที่ heading หนึ่ง u p เขาก็เขียนเข้าไปเนาะประสบการณ์ที่ผ่านมานะต่อไปก็จะเป็นชื่อบริษัทที่เขาเฮ็ดเวียกผ่านมามีบริษัทอย่างแดนะมีตัวใดดเนาะในนี้จะใส่เป็น heading สองก็แล้วกันชื่อบริษัทเนาะก็ตั้งฟอนต์ก่อนเนาะเป็นะขนาดสิบสองคือเกนะ่าเนาะตัวเข้มสมมติว่าเป็น heading สอนงะ heading สอง u p d a heading นะสมมติว่า บริษัทก็ไกลสมมุติว่าเสีเนาะตำแหน่งอย่างเนาะายขายปีไดที่เฮาเห็ดสมมุติว่าปี2002สมมมติว่าสิตำแหน่งและหน้าเวียกที่เห็นมีอย่างใดเฮาก็ใส่ลิสต์พิมพ์ออกไปได้เป็นลิสต์เลือกฟอนต์อัปเดตฟอนต์ต่างๆใส่ขนาด11ก็ได้เป็นลิสต์พารากราฟนะครัคลิกขวาแล้วก็เลือกที่อัปเดตลิสต์พารากราฟก็พิมพ์เข้าไปตำแหน่งหน้าเวียกผลงานที่ผ่านมาเขาได้อย่างแดสมมุติว่า ผลงานที่ฝากไว้มีอย่างใดสมมติว่าสั้นผลงานที่ฝากไว้ของเขามีอย่างใดเขาก็เขียนเข้าไปสมมุติว่าเป็นอานาได้หับใบย่องย่อมีอย่างต่างๆเขาก็เขียนเข้าไปในนี้ได้บรรยายได้ใบย่องยอพนักงานดีเด่นเบาหรือว่าอื่นๆที่เขาเขาได้หับกับบริษัทก่อนนี่เขาก็สามารถเขียนไว้ได้สำหรับบริษัทต่อไปเขาก็สามารถทาสีกขวากปปี้ เอนเตอร์ Enter, ตัวนี้ลงมาเอนเตอร์ Enter, อีกบัตรหนึ่งจากนั้นเราก็วางเนาะโดยการคลิกขวา, paste. า,ขขาเพจบริษัทคอไข่เดย์บริษัทคอไข่เขาเอ็ดเวิร์ต่ปีใดาฮะปีใดเนาะสมุต 2004, ิ2004นสี่เป็นไฟล์ขายคือเก่าผลงานที่ฝากไว้มีอย่างเดย์เนาะบริษัทคอไข่เดย์เนาะบริษัทคอไขน่น,ขขนี่เป็นอีอย่างเดย์เนาะเป็นพนักงานการตลาดเนาะ สองพันหกถึงปัจจุบันสมมุติ่าษิอันนี้สองพันสองถึงสองพันสี่อันนี้ 2002, 2004, นนก็2สองพันสี่ถนะึงสองพันหกสมมุติ่าสิเนาะตัวนี้สําคัญเนาะตัวผลงานที่ฝากไว้นี่ควรจะเขียนไว้เพื่อจะได้หากเจ้าห้วยว,ว่าผลงานของเฮามีอย่างเดนะผลงานที่ดีๆเนาะโบมันผลงานที่บดีเนาะเป็นผลงานที่ดีๆที่ฝากไว้มีอย่างเดไปย้อนๆะที่เขาได้รับจากบริษัทนั่นมีอย่างเดเขาก็เขียนไว้นะ้ำเนาะเป็นการดีเนาะเป็นการฝากโปรไฟล์ของเขาและเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของประวัติการศึกษาเนาะประวัติการศึกษาเขาก็คือเก่าเนะาะเขาก็จะเลือกเป็นโหมดของ heading หนะึ่งคลิกเ,ยเลยนะเนาะพอตั้งค่าไวแล้วเนะราก็พิมพ์ใช่ว่าประวัติการศึกษาเขาจบยุไซยูไซเขาก็สามารถเขยียนได้โดยการเลือกที่ heading สอนงะเขาตั้งไว้สมมติว่าระดับริญญาติเนาะจบที่วิญญาติมหาวิทยาลัยแห่งชาติสองพนสิบสองเขาก็ใช้โหมดเก่าเลยเนาะโหมด list ของเขานี่เนาะ สมมติจบคณะอย่างนอคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจเขาก็เขียนใส่ได้สาขาบริหารธุรกิจนะผลงานเดเขามีอย่างเดเขาก็สามารถเขียนวางไว้ได้ผลงานในขณะที่ตอนเรียนนั้นนะสามารถเขียนใส่ได้อีกบลหนึ่งเดที่เขาจบมีหยังนอสมมติว่าเขาจบสั้นสูงน้ำเนาะก่อนหน้านั้นนะเขาก็สามารถเขียนใส่ได้สั้นสูงนะยูไซเนาะที่เขาจบสั้นสูงเนาะก็สามารถเข,เขียนอธิบายได้สมมุติว่าสถาบันที่จบนั่นแหละเนาะ จบอยู่ใส่เนาะปีใดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งบอกสมมติสิปีใดเขาก็เขียนใช้ได้สาขาที่จบเนาะเขาก็เลือก List, ลิสต์พารากราฟเขาก็มาเขียนได้นะสาขานเนียยการเงินบอกสมมติสินเนาะแล้วแต่เนาะสมมติว่าสิการเงินการบรัญชีก็คือจบการเงินการบัญชีสั้นสูงก่อนแล้วก็ไปตอปริญญาตรีอยู่มาหาวิทมีาลาัยแห่งศาตร์ประมาณนี้เนาะ ผลงานเดไมีอย่างเดในขณะเฮียนเนาะเาก็เขียนสามารถบรรยายสรรพคุณของเขาได้นะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของภาษาเนาะเาก็เลือกที่ heading หนึ่งของเขาเนาะคลิกเฉลยเนาะปึ๊บภาษาต่างประเทศเขาก็พิมพ์เฉลยเนาะภาษาอย่างแรกที่เขาสามารถสื่อสารได้เว้าได้เนาะเขาก็สามารถคลิกที่ list นี่ก็ได้เอาแบบง่ายๆเนาะเอาแบบง่ายๆเลยสมมุติว่าภาษาอังกฤษดีหลายสมมุติเนาะภาษาเวียดนาม ดีสมมติสิภาษาญี่ปุ่นปันกลางภาษาฝรัง่งสมมติสิเนาะปานกลางบอกสมมติสิบางคนก็นอาจจะให้เป็นตัตลา,างก็ได้ให้เป็นตัตลา,างแล้วบอกว่าเขียนในระดับใดอ่านระดับใดนะเนาะว่าวระดับใดก็สามารถเห็ุได้คือกันเนาะหรือว่าเขียนได้อ่านได้นะอ,อีกอย่างอีกเว้าได้ดีบ่ประมาณนี้เราก็สามารถนะ อธิบายได้นะแต่ว่าสําหรับกรณีนี้ก็เพียงเท่านี้ก็งาจะเพียงพอแล้วเนาะพื้นที่ของซีบ่พอนะเขาจะได้ซื้อเนาะตับแดงที่สมัครต่างๆเนาะสามารถกําหนดได้ละต่อไปเขาก็จะทําการมาเขียนทางด้านข้างนี้นะเขียนทางด้านข้างนี้กัเส้นเคยเนาะก็ใช้เ field คือกันเนาะเท x บล็อคือกันนะ insert แล้วก็ Shape Text box แต่ Textbox ของเขาในนี้มันมีพื้นสีขาวกับมีเส้นสีดำเนาะในนี้เขาก็จะไปที่ Format นะไปที่ Shape f น l l เขาก็เลือกเอาเป็น No f i l แล้วก็ s h a เ e Outline เขาก็เลือกเป็น No Outline นะถ้านั้นเสร็จมันก็นจะหายไปละเราก็พื้นก็นจะหายไปต่อไปเขาจะเขียนบรรยายสรรคุณเบื้องต้นของเฮาก่อนหน่อยหนึ่งเนะาก็เลือกที New Heading นี้ Heading หนึ่งนี้ New Heading มาจะใส่เหตหนึงนี้เนะานะนนนะก็เลือกที่ว่าเป็นนะข้อมูลทั่วไปนะ สามารถเขียนบรรยายสรสพคุณของเฮาได้ในข้อมูลทั่วไปเน,นี่ก็จะเลือกฟอนต์เป็นสลาดนาขนาด11จากนั้นเราก็มาคลิกขวาสินเนาะแล้วก็อัปเดต normal นะเพื่อให้มันอัปเดตแล้วก็พิมพ์ใส่แล้วพิมพ์ได้ประมาณนี้นะก็เป็นการบรรยายสรสพคุณเฮาทั่วๆไปเฮามาักแบบใดเฮาเป็นคนแนวใดให้กับเจ้าได้หูเนาะว่าเฮาเป็นคนลักษณะอย่างไก็เขียนบรรยายได้เนาะ,ะต่อไปเฮาก็จะมาเว้าเรื่องของอที่ย่ติต่อลนะเนาะ จะเป็น heading หนึ่งเป็นที U ่ยูติดต่อนะ contact number ของเขาแล้วก็เขียนง่ายๆเลยก็ได้นะตัวนี้บ่ต้องเขียนอย่างยากนะแบบเรียบๆแล้วก็สามารถเอาข้อมูลเขาใส่ได้เนะอย่างเี่นว่าเบอร์โทรนะที T ่ยูของเขานะแล้วก็นะอีเมลหรือเว็บไซต์ที่เขามีหรือว่า Facebook หรือ i อยังก็ได้นะที่ที่ขเขาสามารถเข้าไปเบิง p r โปรไฟล์ของเขาได้เฮาก็สามารถเอาใส่ได้นะแฮงดีเลยเนาะ ลิงก์อินเบาต่างๆสามารถเอาใส่ได้น,น,นะครับเจ้าก็บเจ้ฮู้เขาเป็นคนทันสมัยสาใดต่อไปก็จะเป็นทนะักษะด้านวิชาเเพาะไรได้เนาะเขาก็สามารถเลือกเป็น h e ดดิ้งหนึ่งทักษะทั่วไปเนาะที่เขาเห็นได้มีอย่างใดเขาก็สามารถเขียนบรรยายสรรพคุณที่เขาสามารถใส่อีกอย่างใดๆเนาะ h i ดอย่างใดเนาะเขาก็าาเขียนเข้าไปสมมุติวันนี้นี่อาจจะบอกว่าถนัดด้านใดเขาสามัครไฟขายเนาะบริการลูกค้าเนาะเขาก็สามารถเขียน บรรยายสรัพคุลของเราได้เนาะที well it, well ่เราสามารถเห็นอีอย่างได้เด่เนาะก็เขียนบรรยายเข้าไปและนั่นก็คือการเซฟีเนาะเพื่อที่จะสมัครเวียกแบบง่ายๆเนาะสาละสามารถจัดแจงเรื่องสีเรื่องสันอย่างต่างๆเนาะระยะห่างระยะความห่างต่างๆได้ตามใจเราเนาะอาจารย์ทิมพื้นที่ไว้เพื่อบางคนอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมหลายกว่านี้เนาะอาสามารถหยับหยับนอยๆข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะตามความเหมาะสม อันนั้นก็คือสําเร็จแล้วสําหรับการสร้าง CV เพื่อไปสมัครงานก็ประมาณนั้นนะผู้ใดสนใจจังใดก็สามารถดาวน์โหลดได้นะอันนี้จะปะลิงกไว้ให้ดาวน์โหลดเมื่อเขาสร้าง CV จนสาเร็จทั้งหมดแล้วเนาะสิ่งต่อไปที่เขาจะต้องเห็ุก็คือทําการเซฟไฟล์เนาะเฮาก็ทาการเซฟไฟล์ซะก่อนง่ายๆเนาะไฟล์แล้วก็เซฟหรือเซฟแอสก็ได้นะในกรณีนี้อาจารย์ได้ทําการเซฟแล้วก็สมมุติเซฟใหม่เนาะก็เซฟแอสเนาะมันก็จะถามหา บอทียวยากเซฟเขาก็เลือก b r o w s ์วันนี้นี่เป็นด็อกิเมนต์เขาก็พิมพ์ซื้อเข้าไปแล้วก็กดเซฟนนี้ของอาจารย์เซฟแล้วเนาะต่อไปเขาจะต้องการส่งไฟล์ตัวนี้เป็น PDF ไปให้คนอื่นเขาสิเห็นแน้วไงเนาะเป็นะเดียวกันนะเนาะเขาก็เข้าไปที่ Save As แล้วก็เลือกที่ b r o w s e ตัวนี้จะเซฟต่างดน,นึงเนะเก็คือใส่ว่า Word Document วันนี้นี่เนะ a v e as type นี่เขาคลิก,กวันนี้เลือกไปเป็น PDF จากนั้นก็กดที่ปุ่มเซฟเขาก็จะได้ไฟล์ PDF มาเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็สามารถเอาไฟล์ตัวน,นี้ไปส่งกับเจ้าได้เลยนะส่งไฟล์ตัวนี้ไปทั้งอีเมลบอกอย่างต่างๆวเวลาเราจะสมัครงานนะมันก็จะบ่อยแตบอกบ่อยได้อย่างนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้นะขอกราบคำว่าสบายดี